นี้เราเสร็จแล้วครับ บ่ค่อยมีคลิปใดนั่งสัมผัสจังซี่เด่น ยังได้แต่แรกตอนแรกเป็นจั่งใดครับ
ตอนแรกเบสหน้าน่ะบ่ออกครับ
เบียดหน้าบ่ดังเลย
ครับ
แปด
บ่ตึบเลยนะ
แปดใบจั่งใดจังบ่สู้หกใบติ
ครับ
หกใบก็ลูกผสม บัดนี้ออก
<laughs> สูลูกผสมมาเลย
ออกมาหน้าไป
ออกแล้วครับ
ดังแล้วบึ้มบึ้มเลยวะยืนอยู่นี่สั่นเลยวะ ขนาด MC Channel นะ เอ้ยข้างหลังก็ดัง แม่นต่อดอกผิดไว้บ่ <laughs> นี่ครับเราแก้เบสบ่ออกหน้าครับ แก้เบสบ่ออกหน้าแล้วก็ แก้บ่ออกหลังพร้อมนะครับ ไอ้บ่ออกหลังที่ดอกมันผิดไว้ดอกหนึ่ง แต่ว่าเป็นหยัง ต่อแล้วเรียบร้อย จบข่าวเสียงกลางมันได้เสียงกลาง
เสียงกลางผ่านแล้วครับ
คัก โอ้
เดี๋ยวสิจัด power amp ใหม่ ขับกลางใหม่ครับ
เออ แนวขับกลางใหม่ ก็แอมเบสขับกลางตัวถือแอมเบสใหม่
ครับ
เออ นี่นะครับเอาส่ำนี้ล่ะบ่เว้าหลาย ตอนแรกเขา low cut ไอ้ลองเว้าเบิ่ง
เช็คเช็คทดสอบ
นี่นะ นี่ low cut
เช็คทดสอบ
เขา low cut ขึ้นเลยปึ๊บ
เช็คเช็คทดสอบ สองสามสี่
ตอนนี้มันฟังมีแต่ mid low กับแหลมนะ ไอ้เว้าไปเรื่อย
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่
อ้าว ผมสิลองกดลงกด mid low ลง เนี่ยมองที่ไฟ RTA มันเต้นนี่ล่ะ เอาลองมา
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็คสองสามสี่เช็ค
เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันยังฟังลบๆอยู่ เสียงไม่ ให้บอกกัน
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่ห้า
ผมสิดึง mid high ขึ้น
เช็คเช็ค เช็คทดสอบสองสามสี่ เช็คเช็ค one two two เช็คทดสอบ ทดสอบสองสามสี่
นี่
เช็คทดสอบ
ผมดึง mid high ขึ้นบ่เป็นตาฟังเดี๋ยวลองมา
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่
เนี่ย ผมเปลี่ยนมาเอาเสียงกลางดีกว่า ปึ๊บ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบสองสามสี่
ปึ๊บ
เช็ค
บัดนี้แหลมมันบ่มีเอาผมดันแหลมขึ้น
เช็คเช็คทดสอบเช็ค one เช็คทดสอบสองสามสี่
<laughs> เอาบัดนี้ แหลม มันหยาบโพดแหลมมันใหญ่โพดเอาผมมากดลง
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่เช็ค one two ทบเช็คเช็ค one two one two เช็คทดสอบ ทดสอบสองสามสี่เช็คเช็ค one ทดสอบ
นี่ล่ะ ลองเฮ็ดเล่นเรื่อยๆเนี่ย ค่อยๆเฮ็ดเบิ่งไมค์แต่ละตัวมันดังบ่คือกัน อันนี้ไมค์หยังนี่ <laughs> เรื่อง over มัน EQ มันอาจสิ over แต่ว่าเราเน้นฟังเสียงเอา EQ มันอาจสิพวกวิชาการหลายๆมึงเฮ็ดอิหยังของมึงเนี่ยสิว่า แต่ว่าเราอิงความจริงดีกว่า เราบ่ต้องไปสนใจนี่ ครับ ลองเว้าเบิ่งกันครับ
เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ เช็คทดสอบสองสามสี่ห้า เช็ค one เช็คเช็ค เช็ค one ทดสอบ
เอาซ้ำนี่
ทดสอบ
ซ้ำนี่ล่ะเกรดกระตัดแบบนี้เอาคอม ท่านได้เปิดนะลอง
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่เช็คทดสอบ
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคลื่นความงมงาย ยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว ร่างก็เป็นได้แค่บ่าว ให้ใจบงการชักนำ สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อไม่เข้าใจ ไม่เคยได้เข้าใจ
แก้วที่มันร้าว ขวดที่มันแตก ใจที่มัน แหลก คือฮักของเฮาคงต่อคือเก่าบ่ได้ อ้ายบ่แม่นคน อ้ายมันปีศาจโหดเหี้ยมขนาด เฮ็ดกันได้คักกับคนฮักอ้ายเบิดใจ กลับคืนมาหยัง คือบ่ไปยาก กับคนที่อ้ายเลือกไว้ มันตายไปแล้ว คนที่ฮักอ้ายหลาย มีตั้งแต่คนใหม่ ที่อ้ายบ่สมควร
นี่ hall load นะครับ
ฮู้ จั
ตู้ละ2
ก
ดอก
ความรู้สึกมันตัดต่อบ่ได้ สิเว้าจั่งใด มันก็บ่คือเก่า
Hot boost
มา
power amp
ก็กลับไปให้ฟ้าวไผก็เว้าได้ดอกคำว่า
ตามที่เห็นเลย เยอะมาก อันนี้แก้เบสไม่ออกหน้าไม่ออกหลังไม่ออกหน้าออกแต่หลัง
น้องบ่ได้ รู้สึกหยังแล้ว มันจบแล้วเมื่อน้องเจ็บ
ออกทั้งหมดแล้ว
ว่าชีวิตหนึ่งสิใส่คำว่าฮักคนคนนั้นต้องสำคัญส่ำใด แต่อ้ายก็บ่เห็นค่า
ลองแม่ลองไหมแม่
สิเว้าให้ฟัง
นะครับช่องใด ดังดีไป
ใครก็เก่าแล้วครับ
<laughs> โอ้ของแท้เลย บ่คิดสิซื้อบ่คิดว่าแอมคอยบ่มีแต่จูนมาอย่างเดียว เออ หนักบ่แห้งว่ะใส่ เอาแม่โชว์นะ
ช่วยหยัง